สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนตอนนี้ผมอยู่ที่ลานจอดรถ หน้างานวัดเขาวงพระจันทร์นะครับ เป็นลานจอดรถยนต์นะครับผม สำหรับนักท่องเที่ยวที่จะมาเที่ยวในงานวัดเขาวงพระจันทร์นะครับ และซ้ายมือที่เพื่อนๆเห็นนี่ก็จะเป็นห้องน้ำนะครับ นะครับผม สำหรับนักท่องเที่ยวที่อยากจะมาปลดทุกข์นะครับก็จะมี ค่าใช้จ่ายอยู่ท่านละสิบบาท เดินกันยาวๆเลยนะครับ วันงานนะครับเพื่อนๆรถเยอะมากเลย อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศร้านค้าในงานวัดเขาวงพระจันทร์นะครับเพื่อนๆอยู่ตรงช่วงโค้งศาลเจ้าพ่อขุนด่านนะครับ ก็จะมีสินค้ามากมายนะครับผมทั้งของกินและของฝากนะครับผม Golden สวัสดีครับเพื่อนๆคนยินดีต้อนรับสู่ช่อง Lopburi Cagiva Rider นะครับผมวันนี้ผมอยู่ที่เทศกาลงานวัดประจำปีของวัดเขาวงพระจันทร์นะครับเพื่อนๆตอนนี้ผมอยู่ตรงทางด้านหน้าของลานจอดรถยนต์นะครับเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆทุกคน ไปเดินสำรวจว่าตลาดนัดทางด้านล่าง ของงานวัดเขาวงพระจันทร์เนี่ยว่าบรรยากาศเป็นเช่นไรนะครับผมเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราดูไปพร้อมๆกันเลยครับ Let's go นี่นะครับเพื่อนๆศาลเจ้าพ่อขุนด่านเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆ ไปแวะชมสักเล็กน้อยนะครับ สวยไหม สาธุครับ หอยทอดครับทุกคน
อะไรจ้า
หอยทอดน่ากินไหมครับ ตรงนี้ก็จะเป็นบรรยากาศของร้านค้าของกินสองข้างทางนะครับเพื่อนๆ ของกินเพียบนะครับ ฝูงการบินตั๊กแตน
ของดีจากเพชรบุรี น้ำจิ้มเลิศรสแวะชิมแวะลอง หรือจะซื้อไปฝากญาติ
Honey and Lemon
รับตามอัธยาศัยได้ทุกโอกาส
ก๋วยเตี๋ยวหมูน้ำตกเย็นตาโฟนะครับเพื่อนๆ โอ้โหนี่อะไรเนี่ยไข่ปิ้ง โอ้ของกินในงานนี้เยอะจริงๆนะครับ งานเขาวงพระจันทร์ในปีนี้ แต่จริงๆนะครับเพื่อนๆของกินในงานวัดเขาวงพระจันทร์มันเยอะทุกปีเลยนะครับผมผมก็ไปเดินกินเดินดูเล่น ก็ไม่เคยทั่วงานสักทีนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะพยายามเก็บภาพบรรยากาศมาฝากเพื่อนๆให้ได้มากที่สุดนะครับ ผัดไทยยี่สิบครับทุกคน
ทักมาให้หนูยืมตังค์ยืมตังค์ให้ต่อไป
ว้าว น่ากินทั้งนั้นเลย ตรงที่เพื่อนๆเห็นอยู่ด้านหน้านะครับผมบันได ขาวๆที่ขึ้นไปตรงองค์หลวงพ่อนะครับ หลวงพ่อพุทธโชคนะครับผม อันนี้ผมได้มาทำคลิปไว้ตั้งแต่เมื่อคราก่อนแล้วนะครับผมเผื่อเพื่อนๆถ้าสนใจก็เรียนเชิญนะครับ ขึ้นไปสักการะองค์หลวงพ่อพุทธโชคก่อนนะครับ ก่อนที่เราจะไปพิชิตบันได สามพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ ขั้นกันนะครับผม เดี๋ยวผมตัดสลับมาทางด้านฝั่งนี้บ้างครับฝั่งจากเมื่อกี้เมื่อสักครู่ผมพาเพื่อนๆเดินชมตรงร้านค้าของกินนะครับในส่วนของที่บนถนนลาดยางนะครับผมตรงนี้อีกส่วนหนึ่งนะครับผม เป็นส่วนที่อยู่ถนนอีกเส้นหนึ่งคู่กับถนนลาดยางนะครับก็จะมีร้านค้าของกินมากมายนะครับที่อยู่ในนี้นะครับผมสำหรับคนที่ชอบความไม่วุ่นวายนะครับผมทางนี้นะครับผมแนะนำเลยนะครับผมนี่ครับเพื่อนๆดู ร้านนั่งกินเพียบครับ ตรงที่เพื่อนๆเห็นเป็นไฟ ขึ้นไปสูงๆนะครับอันนั้นคือทางขึ้นบันไดของ ยอดเขาวงพระจันทร์นะครับผมตรงทางเส้นนี้ที่ผมเดินนี่ก็สามารถเดินขึ้น ไปบน ยอดเขาวงพระจันทร์ได้เหมือนกันนะครับผมแล้วก็ แวะหากินเติมพลัง กันตรงแถวนี้ก่อนก็ก็ได้นะครับ มีทุกอย่างพร้อมเสิร์ฟนะครับสำหรับนักท่องเที่ยวที่มาเที่ยวสักการะรอยพระพุทธบาทและก็พิชิตยอดเขาวงพระจันทร์ สามพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ ขั้น
มันฝากมันหน่อยไม่มีอะไรเลยวะ
และตรงที่เพื่อนๆเห็นอยู่ด้านหน้านี้คือซุ้มประตูด้านนอกก่อนที่จะเข้าไปพิชิตยอดเขาวงพระจันทร์นะครับ เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆทุกคนเข้าไปเดินเล่นชมไฟในงานก่อนสิว่าปีนี้ เป็นยังไงบ้างนะครับ เนี่ยครับขวามือเป็นศาลาไม้สักนะครับผม ของหลวงปู่ฟักนะครับเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆไปดูไฟใกล้ๆหน่อย
ลงเขามาถึงจุดนี้ก็ หันซ้ายหันขวาได้แวะเวียนเข้ามาทำบุญ
โอ้วันนี้เปิดให้เข้าไปไหว้นี่นะครับเพื่อนๆ
พ่อสำเร็จก่อนไหว้
คลิปนี้เดี๋ยวผมจะขออนุญาตพาเพื่อนๆเดินเล่นชมไฟกับบรรยากาศในงานด้านล่างนะครับผมส่วนตรงที่สักการะบูชาของครูบาอาจารย์ ต่างๆนะครับ ในคลิปนี้ผมอาจจะไม่ได้เข้าไปกราบไหว้สักการะเหมือนทุกคลิปที่ผ่านมานะครับเพื่อนๆต้องกราบขออภัยด้วยนะครับไว้ณที่นี้
นั่งได้เลยนี่พ่อหลวงพ่อสำเร็จที่ทำอะไรจะสำเร็จได้ทั้งกายและใจอธิษฐานนะขวดของเรานี่ถือว่านี่แหละเริ่มต้นตอนนี้ยุคมาเป็นการเติมแสงสว่างของคนเราเนี่ยนับหนึ่งปีหนึ่งครั้งที่เราจะเป็นหนึ่ง
ทางขึ้นรอยพระพุทธบาท
ในศีลในสมาธิในปัญญา
เขาวงพระจันทร์ สามพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ ขั้น
ขอบารมีให้คนใจดีคนใจบุญจะอยู่ใกล้อยู่ไกลอยู่ที่ไหนพอได้ทราบแล้วว่าวันมีเกิดโชคดีมีชัยเดินทางมีมีเมตตาธรรมเนี่ยแหละเขาบอกเมตตากับหลวงพ่อสำเร็จนะกล่าวคำอธิษฐานเลยนะอธิษฐานว่าวันนี้ลูกมาทุกวันมากันทุกปีเพราะได้สร้างความดีบารมีเกิดได้อธิษฐานว่าวันนี้ขอมาเป็นหนึ่งของบารมีเมตตาธรรมเปิดแสงสว่างถึงจะสูงสักปานใดนะถึงจะสูงจากแค่ไหนเราก็มาร่วมบุญได้นะเป็นทางบารมีตั้งจิตอธิษฐานตั้งใจบารมีเมตตาธรรมตั้งใจวันนี้เราอธิษฐาน
ครับเพื่อนๆจากซุ้มประตูเมื่อสักครู่นะครับซุ้มประตู ชั้นที่สองนะครับบันไดที่เราขึ้นกันเมื่อตะกี้เนี้ยมันยังไม่ใช่บันไดขั้นแรกที่เราจะทำการพิชิตยอดเขาวงพระจันทร์กันนะครับเพื่อนๆ แล้วก็จากจุดที่ผมเดินอยู่ตรงบริเวณนี้นะครับก็นั่นก็คือ อ่างแก้วนะครับผมอ่างแก้วของทางวัดเขาวงพระจันทร์นะครับเพื่อนๆ ทางช่วงนี้ก็จะ คึมๆหน่อยนะครับทุกคน
เป็นน้ำมงคลชีวิตเขาบอกว่าขอลาบุญมาว่าเขา
นะครับผม ก็เทศกาลรอยพระพุทธบาทนะครับชุดนี้ทำบุญชุดละเก้าสิบเก้าบาทนะครับ
ตรงนี้คือด้านหน้าของ
ก็จะถือเป็น
ทางขึ้นบันไดขั้นที่หนึ่งนะครับเพื่อนๆ
มหามงคลในชีวิตมากนะครับผม
ก็จะบูชาผ้าแดงกันนะตรงนี้นะครับเพื่อนๆ
หากครั้งหนึ่งในชีวิต ท่านได้ร่วมหล่อพระพุทธรูปไว้ให้ผู้คนได้กราบไหว้สักการะบูชานะครับพระท่านบอกว่า ท่านใดที่เคยทำบุญหล่อพระพุทธรูปไว้ให้คนได้กราบไหว้บูชานะครับเมื่อมีผู้มาไหว้กราบไหว้เมื่อใดนะครับท่านก็จะได้บุญเมื่อนั้นนะครับผมก็สามารถบูชาชุดนี้ได้ชุดแผ่นดวงโภคทรัพย์เสริมชะตาชีวิตนะครับทำบุญชุดละเก้าสิบเก้าบาทนะครับ
นี่เป็นบรรยากาศตรงหน้าบันไดขั้นที่หนึ่งของ ทางขึ้นวัดเขาวงพระจันทร์นะครับ ครับเพื่อนๆทุกคนและด้านหลังผมนี่คือจุดเริ่มต้นของบันไดขั้นที่หนึ่งที่เราจะขึ้นไปนมัสการรอยพระพุทธบาททางด้านบนยอดเขาวงพระจันทร์และก็พิชิตบันได สามพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ ขั้นนะครับผมวันนี้ผมจะพาเพื่อนๆทุกคนมาส่งถึงแค่เพียงตรงนี้นะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็เป็นบรรยากาศเล็กๆน้อยๆที่ผมเอามาฝากเพื่อนๆนะครับว่าทางด้านล่างของวัดเขาวงพระจันทร์ว่าบรรยากาศของงานวัดเขาวงพระจันทร์เนี่ยในปีนี้เป็นเช่นไรนะครับผม ขอบคุณมากครับสำหรับการรับชมและกดติดตามกด Subscribe ให้กับช่อง Lopburi Cagiva Rider เพื่อเพื่อนๆจะได้ไม่พลาดคลิปสาระความบันเทิงแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ